อ่ะ มากันที่น้องแจกันกันบ้างพิธีกรสาวสวยคนใหม่ของที่นี่ภูเก็ตของเรา
ค่ะ
ประทับใจอันไหนมากที่สุดฮะ
ก็ประทับใจตอนขี่ช้างค่ะเพราะว่า
ครับ
ไม่เคยขี่ช้างเลยรู้สึกว่ามันแบบ
ครับ
ขึ้นลงขึ้นลงแล้วเหมือนแบบกลัวตกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตื่นเต้นค่ะ
นี่เลย
ประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
จริงหรือไม่ครับคุณประแจครับใช่คุณแจกันไหมครับ จริงหรือไม่ครับ ที่คุณเนี่ยมีลีลาการ ล่องแก่งที่เด็ดมากจริงไหมฮะ พี่เลื่อนจัดการเลยครับ เธอจะโยกเหมือนเธอขี่ม้าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
ทำให้ดูครับ ให้น้องแจกันทำให้ดูหน่อยฮะ นี่ลีลาครับทำไมคือมันจะได้แบบชนแรงๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันชนแรงๆ
คือประมาณ แบบว่า
อย่างเงี้ย
มาเวลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบว่าลงไปกับน้ำ
บางคนก็จะมีท่านี้ ตลอดเวลา
คนนั้นก็คือ
จริงหรือไม่ครับคุณเลื่อนครับ ที่คุณเนี่ย
นี่
แมนมาก
หน้าถ่ายกับเรือค่ะ
แมนมากครับผู้หญิงเขานั่งกันอยู่ที่แคมเรือ
แคมเรือ
คุณนั่งยังไงครับ เขาเรียกว่าแคมเรือ
ขอบเรือ
ผมไม่รู้ผิดนะ
ไม่ได้พูดเลยผมขอให้คุณถอนคำว่าแคบ
โอเค ขอบเรือก็ได้ครับ ยังมีอีกหนึ่งคน
ค่ะที่เรายังไม่ได้ถาม
นะฮะพี่แมนถึงแม้ว่าจะตามมาทีหลัง นะพี่แมนประทับใจอันไหนมากที่สุดครับ
ประทับใจอันนี้
หมูย่างครับ
เพราะว่าสังเกตได้เลยค่ะเต็มปาก
ทุกคนคุยกันไง
ประทับใจอะไรครับ
ประทับใจเพราะว่าประทับใจทุกคนมีความสุข
อันนี้เอาที่นอน
คือพอมาเห็นอยู่ที่นี่นะทุกคนแบบว่า
ครับ
มีความรัก
ความสามัคคี กินใจมากๆ
พี่ก็ดีใจแล้ว
เอา
วาง
วาง
ครับมาที่พี่กิตบ้างพี่กิตบ้างพี่กิตประทับใจที่ไหนที่สุดครับ
ประทับใจล่องแก่งมาก
ล่องแก่งเพราะว่า
แก่งล่อง
ได้แตะอ่างใครเป็นพิเศษ
ป้า
คุณไปทับหัวใครคุณไปทับนอนทับใครครับ
ไม่ก็คิดว่าเขาเป็นห่วงไงพี่กิตลุกขึ้นพี่กิตลุกขึ้น
ครับ
เราฮึดสู้เอาป่าไปนั่งทับขา
คือไปนั่งทับขาเขา
พี่กิตลุกขึ้นพี่กิตลุกขึ้นสู้อ๋อคิดว่าเป็นห่วงเราอะไรแบบนี้
อ๋อจริงๆเปล่าครับ
อ๋อเปล่า
ไปทับขาเขานะครับ
ไอโอมากตอนที่ไป ATV เนี่ยเก็บผักเก็บหญ้ามาได้ด้วย
จากข้างทางนะ
เห็นได้
ยอดอะไรมานะยอดหมุยยอดหมุย
เขาเรียกว่าสมุยเขาเรียกว่าสมุยครับยอดหมุยนะฮะเป็นเกาะไหมครับ งั้นเราไปทำความรู้จักพิธีกรกันดีกว่าเริ่มมาที่พี่กิตก่อนเลย
อ๋อ ก็พี่กิตนะครับก็ทำรายการ Duo Kitchen เป็นรายการอาหารเพื่อสุขภาพ
กับใครครับ
กับน้องปู
น้องปู
ชอบมากชอบเทปแรกเลยเป็นเทปที่ประทับใจเป็นเทปแห่งความทรงจำ
เทปไหนครับ ตอนนั้นทำอะไรทานครับจำได้ไหมฮะ
ตอนนั้นทำเมี่ยงปลาห่อสาหร่ายนี่เลย
ตอนนั้นยังหล่อเฟี้ยวเลยครับพี่กิต
ตอนนี้ก็ดูดีเหมือนเดิมเทปนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงจังหวัด
ยังไงตรงไหนครับ
เพราะว่า
คือฮะตรงไหนครับ
ฮือฮาว่าเป็นรายการแรกๆที่ทำแบบนี้ไง
งงว่ามันเป็นปลาแท้ๆหรือว่ามันเป็น
เป็นทำจากเต้าหู้ทำจากถั่วเหลือง
อ๋อ
เหมือนของเทียมอย่างนี้ใช่ป่ะ
จากถั่วเหลืองตอนนั้นเนี่ยเขาบอกเป็นอะไรที่หอมอร่อยกลมกล่อม
นอกจากเทปนี้
เทปนี้ก็จะมีอีกเทปนึงก็คือโรตีสลัดโรตีผักสลัดครับ
มีอีกไหมฮะ ครับ
อ๋อ
โรตีผักสลัดจริงๆแล้วก็คือ
ครับ
โรตีผักสลัดค่อนข้างที่จะเป เป็นอะไรแบบว่าโรตีส่วนใหญ่เขาคิดว่าต้องเป็นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะโรตีกล้วยโรตีช็อกโกแลตโรตีต้องกินกับนมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ ตกลงอันนี้คือเป็นอาหารหวานเหรอครับ
เป็นของว่างก็ได้เป็นของว่างก็ได้อาจจะเป็นอาหาร main course ก็ได้
ครับ
นะครับก็จะมีผักสลัดออกมาด้วย
นอกจากเทปนี้ยังมีเทปไหนอีกไหมฮะที่ประทับใจมากๆครับ
เทปสุดท้ายเลยให้น้องปูเป็นคนบอก
เทปสุดท้ายก็
เป็นไม่ใช่เทปสุดท้ายเป็นเทปล่าสุดของเรา
ครับ น้องปูประทับใจเทปไหนครับ
เทปล่าสุดครับผมก็
ยังไงครับ
ภายในเห็ดนางรมใช่
ใช่ไม่ใช่เห็ดนางรมธรรมดาเป็นเห็ดนางรม
ครับ เป็น หลวง
ซึ่งเราได้จาก Golden Place ก็คือโครงการดอยช้าง
อ๋อครับอ่ะโอเคมีไหมฮะประทับใจอะไรตอนที่เรามา
อ๋อก็
คือน้องปูนี่เป็นน้องใหม่ด้วยใช่ไหม
เป็นน้องใหม่เป็นน้องใหม่
ใช่ครับใหม่เหมือน
ครับ
อ่อนที่สุด
กันครับผม
อ่อนเลยใช่ไหมคะ
หน้าตาดีที่สุด
ครับ
ผมมา
คุณให้น้องเขาพูดสักทีสิครับผมรอฟังน้องเขาเนี่ยครับ
ให้โอกาสน้องเขาได้พูดบ้าง
น้องพูดอ่ะ
ครับ
ครับผมประทับใจตรงที่ว่าได้ร่วมงานกับพวกพี่ๆแล้วก็ผมก็เป็นน้องใหม่คนหนึ่งที่ว่าได้มาร่วมรายการนี้
ครับ อันนี้เขามาหาเสียงหรือเปล่า
ก็ถือว่าดีใจสุดๆ
อย่าเครียดอย่าเครียดอย่าเครียด
ไม่ต้องเครียดก็ได้ครับ
ขอทิชชู่ให้น้องหน่อยค่ะ
ครับ
เด็กปั้นเด็กปั้นมาก
ขอซับหน้าซับหน้าครับซับหน้าครับ
เอาสับน้ำตาน้ำตาไหม
อ้าวเป็นเด็กพี่ปั้นเหรอคะ
เป็นเด็กสร้างมาก
อ๋อ
สร้างด้วยอะไรเนี่ย
ภูมิใจนำเสนอมาก
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าจริงๆยังมีอีกหลายรายการเลยนะที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับเราจะรู้จักพิธีกรทั้งหมดของ ideatv8 แล้วก็ทุกรายการแน่นอน ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่3ของเรานะคะก็ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมี ประสบการณ์ของแต่ละคนแต่ละเทปเดี๋ยวเราก็ให้พี่เอ๋ค่ะพี่เอ๋คะ
ครับเอาไปดูกันบ้างพี่เอ๋ครับ
ของพี่ก็จะเป็นรายการสารสิน
ครับ
ซึ่งรายการสารสินนี่จะเป็นเกี่ยวกับรายการ
สารสินแอร์
สารสินไม่ใช่สารสินแอร์อะไร
สารสิ
สารสินเป็นรายการเกี่ยวกับเราแนะนำอาชีพที่แบบน่าสนใจเทปที่พี่ประทับใจเทปแรกเนี่ยจะเป็นเทปของโกอานไม่รู้ได้ดูกันหรือเปล่าคือโกอานเนี่ยเป็นคนที่อายุเยอะแล้วแล้วเขาทำประโยชน์ให้กับสังคมเยอะมาก
ครับ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ปลูกผัก นี่โกอานพี่ที่เห็นในมอนิเตอร์ก็คือว่า นี่คือโกอานเขาจะ
ครับ
โออาร์นี่เป็นประธานมูลนิธิตุ้ยตุ๋ยด้วย
ปลูกผัก ของ ตุย ใช่เหมือนเขาทำประโยชน์ให้สังคมแล้วก็การปลูกผักของเขาเนี่ยปลูกผักเพื่อเอาไปให้ศาลเจ้าเลี้ยงคนที่ทานอาหารเจ
อืม
แล้วเทปที่ประทับใจรู้ไหมวันนั้นพี่แมนไม่มา
ก็เลยประทับใจ
ต้อง รีบอัดรายการ
เพราะว่า
ของโกอาร์ตแล้วรีบไปจัดเมาส์กระจายทางพี่แมน
<laughs>
แล้วก็ เทปต่อไปที่ประทับใจคือเทปที่ไปถ่ายนางโชว์
อ๋อ
เพราะว่าประทับใจเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าคือจะบอกว่าคนเรา
ซิมออนน่ะเหรอ
คาบาเร่เหรอ
เนี่ยไม่ คือถ้าเกิดเราเนี่ยอยู่เบื้องหน้าเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้ไปชม
เบื้องหลัง
เบื้องหลังของนางโชว์
ใช่ใช่
เราไม่รู้ว่าความชีวิตของเขาเนี่ยเป็นมาเป็นไปยังไง
อ๋อ
ซึ่งตอนที่
อ๋อ
ไปที่ไซมอนเนี่ยเชื่อไหมว่าตอนที่เข้าไปหลังโรงละครเนี่ย
เออ
รู้สึกว่าคือเขาให้การต้อนรับดี เพราะว่าเหมือนว่าเราเอาเรื่องราวเข้ามาถ่ายทอดไงนึกออกปะ
ครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนขอบคุณด้วยที่ทำให้สังคมได้เปิดโอกาสให้เขามายิ่งขึ้น แล้วก็อีกเทปหนึ่งเทปสุดท้ายที่ประทับใจ
ครับ
ประทับใจเยอะมาก
มาก
นั่นคือ
อีกเทปหนึ่งก็คือเทปเป็นสวนดอกไม้ของโค้ชชายโอ้โหเสื้อแดง
ครับ
ที่ไหนอะที่ไหน
เสื้อแดงมาก
เสื้อแบบสีสันเข้ากับดอกไม้ที่แบบว่าสีสันสดใสครับ
อันนี้ถ้าเกิดคนอื่นดูอาจจะเหมือนธรรมดาแต่ว่า
เออ
พอเข้าไปทำรายการเทปของโค้ชชายแล้วรู้สึกว่า เขาปลูกต้นไม้
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยบางทีเราทำงานจนลืมการปลูกต้นไม้
ค่ะ
และทำให้รู้ว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยนอกจากปลูกเพื่อสวยงามแล้วเนี่ยเราจะปลูกเพื่อจำหน่ายได้ด้วยทำให้เกิดรายได้ และทำให้รู้อีกว่าไอ้ปลูกต้นไม้เนี่ยเราจะปลูกแค่แบบพื้นที่ น้อยๆเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์
ค่ะ
แล้วเขาใช้พื้นที่ในการปลูกของเขาเนี่ยเป็น30กว่าไร่
ครับ โอ
ที่ไหนอะที่ไห้นอะ
ใช่คุณสมชายใช่ไหม
แถวไหนครับ
ที่ตรงไหนนะ
ที่บ้านลิพรใกล้ๆกับโรงไฟฟ้า
ถูกต้องใช่ใช่
โอ้ 30ไร่เลยครับ
ใกล้ๆกับโรงไฟฟ้าบ้านลิพร
ก็สามารถติดตามได้นะครับรายการสารสิน
ใช่
โอ้นะ
ย้ำว่า
ย้ำว่า
สาระสิน
อันนี้เขาสารสินแต่อันนู้นน่ะสารแหน่
ต่อไปเราไปกันทางฝั่งกระโน้นดีกว่าครับสาวๆฝั่งนี้เลยฮะไปกันที่สาวสวยก่อน
ทาง ดีกว่าค่ะ สวยคนนี้เลย
สวยปะ
พี่เลื่อนเลยครับ
คน
เอาไม่ใช่ครับ
นี้ค่ะพี่เหรอคะสวย
อ๋อ พี่หมิว
ต้องขอบอกว่า
พี่หมิว
ครับ
มาสคาร่าลิปแป้ง
ยังอยู่
ยังอยู่เหมือนเมื่อเช้าเลยไม่ได้ทาเพิ่ม
และ กันน้ำครับถึงแม้ว่าเธอจะจมน้ำเปียกน้ำยังไงขึ้นมายังสวยครับ
สวยเหมือนเดิม
ตามคอนเซปต์รายการไง
ยังไงครับ
รายการอะไรนะ
รายการอะไรคะ
สวยเลือกได้ค่ะ ก็ฝากด้วยจะเป็นรายการใหม่ที่กำลังจะ on air นะคะ จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับ สุขภาพ แล้วก็ความงาม
ครับเอาล่ะรายการต่อไปด้วยโอ้โหเรตติ้งกระชูดมากกระชูดมาก
หมายถึงน้ำลายใช่ไหมคะ
<laughs>
น้ำลายพิธีกร
พี่แมนครับมีรายการอะไรบ้างครับ
แน่นอนครับรายการที่เราทำสองคนนะครับแมนธนรัตน์กิจการและตูเขมวันเหมราชกับรายการทางไอเดียทีวีทีวีหมายเลข8ไอเดียดี
อ่ะ ไอเดียเด็ด
ที่ภูเก็ตช่องเดียว
ช่องเดียว
นั่นก็คือรายการเมากระจา
เมากระจา
เดี๋ยวขอท่าอีกทีนึงฮะ
ย
ฮะ
อะไรนะครับ
เอาใหม่
อยากทำอ่ะ
ทำไม่ทัน
เมา
เอา
เมา
กระ
กระจาย
จาย โอเค
โอ้โห
เอาไง
แล้วพวกเรากับรายการ
กระจายกันมาเยอะ
เมา
เมากระจาย
กระจาย
เพราะฉะนั้นเราสามารถจะจัดรายการแทนพี่แมนกับพี่ตู่ได้หมดเลยทำ
เราชอบเมา
เป็นแล้วไง
เดี๋ยวแสดงว่ารายการนี้ให้เด็กศึกษาพิเศษดูได้
กระจาย
เอาแน่น
เพราะว่ามี
เพราะว่ามีท่า
อน
ภาษาใบ้
มือ
พี่ตู่ครับ พี่ตู่กับพี่แมนประทับใจเทปไหนกันบ้าง
คือตู่เนี่ยเป็นน้องใหม่
ครับ
เพิ่งเข้ามาก็เราจริงๆแล้วเราก็ชอบนะเพราะว่าเมากระจายเนี่ยเป็นรายการที่เป็นรายการสด
อืม
คือรายการของเราจะออกตอนประมาณเที่ยง50เรื่อยไปถึงประมาณสักบ่าย 2:30แล้วก็ออกรายการสดด้วยก็คือผิดแล้วผิดเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ผิดแล้วแบบฮา ต้องเอาตัวรอดให้ได้
หิมะตกหิมะตกแล้วค่ะ
บรรยากาศดี
นอกจากจะมีอากาศหนาว
มีลูกเห็บ
อันนี้รายการสด
มีรายการสด
รายการสด
อันนี้ไม่ได้ set up อะไรทั้งสิ้นครับ เป็นธรรมชาติ ต่อครับต่อครับ
เป็นรายการของเรานี่จะมีทั้งรายงานข่าวสถานการณ์ของข่าวท้องถิ่น ข่าวบันเทิง แล้วก็เรื่องราวแบบสุดขั้วต่างๆ
โอ้โห
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าในแต่ละวัน มันเป็นงานที่ไม่ซ้ำเดิม เราไปดูเทปกัน คือเทปนี้เป็นเทป
โอ้ยเข้ากับพี่แมนมาก
<laughs>
ไม่มีหนวดพี่แนนค่ะหนวดหายไปไหน
มีหนวดไม่ได้มีหนวดแล้วพูดไม่ออก คือช่วงนั้นเนี่ยวัชชาพรยานโกมุตของเราต้องไปรายงานข่าวด่วน
พิธีกรเดิมพิธีกรเดิม
มันก็เลยแบบว่าต้องหาน้องมาแทน
ผมชอบอ่ะ
หาน้องมาแทน
ซึ่ง
เจเจเปลี่ยนไป
นั่นคือเป็นน้องทีมงานอ่ะ คือเราเรียกมันว่าอีแม็ก วันนั้นน่ะแทบจะไม่ได้จัดรายการเลยเพราะว่าตลกมาก
เอากระดาษหน้าเจเจใส่เหมือนเดิมน่าจะดูดีกว่า
แล้วก็ยังมีอีก
ครับ
หลายช่วง
อีกเทป
มีอีกหลายเทปนอกจากทำรายการ
เมากระจาย
เมากระจายแล้วนะครับแมนก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบก็คือรายการที่กิน
พี่แมนทำได้เหรอครับรายการเกี่ยวกับกิน
พี่ก็จริงๆแล้วคุณหมอก็บอกว่าระวังมากว่าพี่กลัวอ้วนเหมือนกัน
สี่ลูก
ทีเดียว
เกรงใจ
กลัว
ครับ
กลัว
เวลาไปกินที่ไหนพี่ เกรงใจเจ้าของร้านมาก
เพราะว่า
เกรงใจเขาแต่ว่า
เกรงใจว่าของจะไม่เหลือ
ครับ
ใช่ไหมของในร้านจะไม่เหลือ
นั่นคือรายการทัวร์อิ่มท้อง
คือคนอื่นทำไม่ได้ไม่มีท้องพี่แมน
ทัวร์
อิ่มท้อง มีเทปไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษไหมครับพี่แมนครับ
ชอบไปตอนนั้นไปกับโบไปที่ชินทาโร่ มัน
โอ้เดิน
อันนี้ใช้เทคนิคช่วยใช่ไหมจริงๆพี่เดินเร็ว
คนแถวนั้นนึกว่าตัวแมสคอต
เขาก็พยายามจะให้พี่ถอดหุ่นออกมาใช่ไหม
คือมันเป็น story อ่ะมันเป็นเหมือนละครว่าเราไปจะแอบไปกินแล้ววันนี้โบไม่ตามมาแล้วอยู่ๆโบก็มาอยู่ข้างหลัง มันออกแนวดราม่านิดหนึ่ง เราก็จะชอบพูดภาษาญี่ปุ่นกับโบทั้งที่เราพูดไม่เป็นเราก็แบบโอ้ยยังไม่ใช่มาสเกงเกส
แต่ว่า
สวัสดีตอนเช้า สบายดีไหม มันแบบว่าประชดประชันกันอย่างมีความสุข
ครับ
นอกจากรายการที่ไปชินทาโร่แล้วเนี่ย มันก็ยังมีรายการที่เราไปกินที่แม่พรซีฟู้ด คือแม่พรซีฟู้ดนี่ก็ ประทับใจมากเพราะว่าเราชอบการเปิดรายการอ่ะมันเหมือนมีคนสะกดรอยตามเรามา แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะหลบที่ไหนสักที่หนึ่ง
โอ้หลบ
ใช่เดี๋ยวดู
ใช้คำว่าหลบ
เราใช้หลบ
แล้วจะมีอะไรบังพี่ได้เหรอครับ
นั่นไงเดี๋ยวดูสิ
ครับ
เราก็จะแบบมีความรู้สึกว่ามีคนตามเรามา
ใครล่ะคะ
ใคร
อุ้ยอุ้ย
เอ๊ะ
อะไรกัน
มีใครตามเรามาหรือเปล่า
ไปมาเงาพี่แมนเอง
ด้วยความที่เราเป็นคนที่ปราดเปรียว เป็นผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ไร้ทางสู้ เราก็ไปหลบหลังเขา หลบเราก็หลบ
ผมว่า พี่ต้องใช้ประมาณ3 ต้นบังพี่อะนะ ผมว่านะครับ
เทปต่อไปที่เราชอบมากๆก็คือเราไปที่บายพาสซีฟู้ด
เพราะ
ว่าเราชอบบรรยากาศอ่ะมันเป็นอาหารทะเลที่ขึ้นมาอยู่ในเมือง แล้วเขากล้าฉีกแล้วคนนี้ก็ไปกับโบอีกกันแหละ
ครับ
จำได้ว่าเทปนี้อ่ะกินปูเขาแล้วแบบว่ากระจายเต็มหน้าเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแกะปูไม่เป็นไง แล้วแบบว่า
น้ำ
ดีแบบว่า
ได้ข่าวว่าร้านนี้นักดนตรีหน้าตาดีด้วยใช่ไหมครับนักร้อง
ตอนน่ารำคาญ
ถามคำถามไม่ฆ่าตัวตายชัดๆนะฮะ
นี่พยายามแบบว่า
ไต่ขึ้นมา
นั่นแหละก็คือเทปที่
ก็คือเทปที่ประทับใจจริงๆแล้วเกือบทุกเทปเนาะใช่ไหมครับ